สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุด kit เวฟร้อยนะครับลูก ห้าสิบสาม มิลนะครับใส่เวฟร้อยเวฟ Z เวฟร้อย X เวฟร้อย S นะครับ อันนี้เป็นลูก ห้าสิบสาม มิลหัวนูนนะครับ เป็นลูกแต่งนะครับมาพร้อมกับ เสื้อสูบแต่ง ห้าสิบสาม มิลนะครับลูกหลบวาล์วพร้อมใช้งานนะครับหนึ่งลูกใส่กับก้านเดิมนะครับสลักเท่ากันนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมเสื้อสูบแต่งขนาด ห้าสิบสาม มิลนะครับ ปลอกตัวนี้หนาอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า มิลนะครับ มีแหวนลูกสูบหนึ่งชุด นะครับแล้วก็ มีแคมแต่งสำหรับใส่ฝาสูบวาล์วเดิมหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มี สลักแล้วก็กิ๊บล็อก มาพร้อมชุด ประเก็นตีนเสื้อแท้แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นชุดประเก็นบนให้นะครับ ชุดนี้ตามภาพนะครับราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับซื้อไปใส่ได้เลยนะครับท่านใดสนใจสั่งซื้อติดต่อเข้ามาใน Facebook Pethmotor นะครับหรือว่าแอดไลน์ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ